ครับสวัสดีครับพบกับปันปัน Channel นะครับวันนี้เราจะมา บอกวิธีถึงการลดแสงจากหน้าจอตอนนี้นะครับผม แต่ถ้าเป็นในตอนกลางวันนะครับเห็นไหมครับว่าเพื่อนๆมันจะสว่างโอเคสดใสนะครับผม แต่ว่าในตอนกลางคืนมันจะแสบตามากแยงตามาก วิธีลดง่ายๆเลยครับผม แต่ตอนแรกนี่คือเวลาเปิดไฟหน้ารถนะครับหรือไฟหรี่ไฟหน้าปัดมันจะ drop ลงใช่ไหมครับดูนะ แต่ไฟนี้เห็นไหมครับยังคงเดิมเลยนะครับผม ให้เพื่อนๆจำตรงนี้ไว้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเดี๋ยวเปิดกลับมาเป็น ตัวนี้ก่อน ปิดไฟนะครับให้มันเป็นไฟสว่างเหมือนเดิม โอเค เราไปดูที่หน้าจอครับผม ผมล็อกแสงเนาะ เอาเป็น setting นะครับ แล้วเพื่อนๆเลื่อนลงมาครับ นี่ นะครับตัวนี้นะครับผมเห็นไหมที่เป็นตัว5บวกนะครับ มันอ่านว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ dimmer level อะไรสักอย่างนี่แหละครับกดเข้าไปเลย เสร็จแล้วไปที่ ตัวนี้ครับ แสงมันไม่ล็อกเลยอ่ะ โอเค มาล็อกแสง เพื่อนๆลบแสงลงมานะครับให้เหลือสัก0นะ โอเค เรียบร้อย นี่ให้มันเหลือ0เหลือถ้าเพื่อนๆว่ามันยังแยงตาไปเพื่อนๆค่อยเข้ามาลบอีกนะครับให้มันเป็น-1 -2ได้แต่ผมว่าแค่0กำลังโอเคนะครับ เสร็จแล้วกดออกเลยครับ เรียบร้อย จะเหมือนเดิมนะครับผม เพื่อนๆคอยดูสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อเราเปิดไฟหรี่นะ ไฟหรี่หรือไฟหน้ารถแสงมันจะ drop ลงมาเลยครับ เห็นไหม มันจะ drop มืดลงมา เราต้องมาดูตอนกลางคืนครับเดี๋ยวผมให้ดูตอนกลางคืนเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนกลางคืนกันนี่ก็เป็นตอนค่ำนะครับที่เราบอกไว้แต่ว่าตอนแรกผมบอกว่าจะรอมันมืดเนาะพอดีว่าผมเอาเป็นตอนค่ำๆแล้วกันแสงน้อยแล้วในรถมันก็มืดด้วยนะครับ เวลาขับรถกลางคืนนะครับแสงที่หน้าจอนะครับเพื่อนๆเห็นไหม มันสว่างมากแล้วมันทำให้เราแสบตาหน้าปัดหน้ารถเราก็แสบตาเห็นไหมครับ ทีนี้เราปรับผมปรับแสงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคือถ้าเป็นตอนจอเนี่ยจะปรับแสงได้แค่ตอนกลางคืนนะครับก็คือเราปรับแสงไว้เรียบร้อยแล้วแต่ตอนกลางวันเนี่ยก็คือหรือว่าตอนเรายังไม่เปิดไฟเนี่ยมันก็คือทำงานของมันปกติครับแต่พอเราเปลี่ยนเป็นโหมด หรือว่าเปิดไฟนะครับผมนี่เดี๋ยวผมเปิดนะครับอยู่ที่มือ คอยดูเพื่อนๆสังเกตที่ไฟนะครับแสงมันจะ drop ลงมา เอานะครับ1 2 3เพื่อนๆเห็นไหมครับ หน้าปัดน่ะผม ตั้งให้มัน ยังไงล่ะมันหรี่ลงมานะครับผมอันนี้ไฟมันจะดับของมัน เอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่ หน้าปัดอ่ะมันจะดับพร้อมกับไฟหน้าจอด้วยนะครับผมเห็นไหมแสงมันจะ drop ลงมานะครับ มันจะดูมืดลงครับ เห็นไหม แต่นี้ถ้าเราปิดไฟก็คือเหมือนเป็นตอนกลางวัน เห็นไหมครับ สว่างขึ้นทั้งหน้าจอหน้าปัดตรงพวงมาลัยกับหน้าจอ วิทยุเลยครับผมแต่เมื่อเราเปิดไฟนะครับ นี่แสงมันจะ drop ลงมาหมดเลยครับ โอเคครับผมเพื่อนๆก็ลองไปปรับดูครับว่า เราจะแสบตามากขนาดไหนหรือว่าแสงเราจะลดได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับสายตาของเราแต่ละคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกันรับดูรับชมรับฟังกันจนจบนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมไปเลยครับสวัสดีครับ
ก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ กิ้งกิ้งบ๊ายบาย